La niña.
สวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่าน หลายคนเชื่อว่า คนกับผีไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่ไม่เชื่อเช่นนั้น เชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นย่อมมีอยู่ทุกที่ เพื่อนๆล่ะครับ เชื่ออย่างไร ซึ่งอาจจะมองเห็นได้ในบางโอกาส และในวันนี้ทีมงานเราได้นำคลิปหลอนๆหรือเจออะไรแปลกๆ บ้างก็โดนผีหลอก หวังว่าทุกท่านจะรับชมแค่ความบันเทิงนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผีในสวนข้าวโพด ไม่รู้เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับ เมื่อชายคนหนึ่งสามารถจับภาพผี
La niña.
ซึ่งมีลักษณะสีดำ มันได้หายตัวไปอย่างรวดเร็ว ภายในสวนข้าวโพด เมื่อชายคนนี้เดินไปดูก็ไม่เห็นอะไรแล้ว บางคนก็ลือกันว่าน่าจะเป็นผีเจ้าที่นะครับในคลิปนี้ เพื่อนๆสังเกตเห็นหรือเปล่าครับ น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับคลิปนี้
La niña.
เหตุการณ์น่ากลัวนี้ คือภาพจากกล้องวงจรปิด ได้จับภาพวิญญาณของชายคนหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งเสียชีวิต หลังจากอุบัติเหตุที่อยู่ไกลออกไปไม่ห่างกันนักจากบริเวณนี้ มีคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ตำรวจได้มายังบ้านหลังนี้ เพื่อขอภาพจากกล้องวงจรปิด ก็ไม่ปรากฏรถผู้ประสบเหตุและคู่กรณี มีร่างชายคนหนึ่งท่าทางเร่งรีบ และร่างชายคนนั้นก็มีลักษณะคล้ายกับคนที่เสียชีวิต ที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ ท่าทางเร่งรีบ ค่อยๆจางหายไปอย่างน่าขนหัวลุก กันเลยทีเดียวครับคลิปนี้ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ว่ากันว่า เป็นวิญญาณจริงๆนะครับคลิปนี้ ชายคนนั้นเสียชีวิตก่อนจะถึงบ้าน เขาเดินกลับบ้านโดยไม่รู้ตัวนะครับ คลิปนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียวครับ
شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
คลิปนี้นะครับ ดูเหมือนว่าชายอาหรับคนหนึ่งกำลังถ่ายคลิปล่าท้าผีในบ้านร้างหลังหนึ่ง ตามเคย จู่ๆก็ต้องตกใจมีใบหน้าใครบางคนจ้องมองเขาอยู่ ด้วยสีหน้าอาฆาตแค้น เมื่อเขาเดินเข้าไปดู ก็มีแต่ห้องว่างเปล่า เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ อาจจะเป็นผีก็เป็นได้
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
คลิปนี้นะครับ ว่ากันว่ากล้องวงจรปิดที่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่น บันทึกภาพเหตุการณ์ที่น่ากลัว ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ได้ถ่ายติดผี หรือคนญี่ปุ่นบางคนก็เชื่อว่าเป็นดวงวิญญาณ ถ้าหากสังเกตดูดีๆ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นเงาลางๆเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเฮีย น่าขนลุกโดนงูเจ้าที่ไล่กัด บางคนก็เชื่อว่าในป่าในถ้ำแบบนี้ก็ย่อมมีเจ้าที่เจ้าทาง คลิปน่ากลัวนี้นะครับ ว่ากันว่าเป็นชาวบ้านออกไปหาของป่า จนเจอเข้ากับปากถ้ำที่มีแต่หิน พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากในนั้น ขณะชาวบ้านคนหนึ่งจะเดินไปดู อยู่ๆก็มีงูตัวหนึ่งขนาดใหญ่ มันเลื้อยออกมาได้อย่างรวดเร็วนะครับ กระโจมออกมาไล่กัดชาวบ้านคนหนึ่ง จนชาวบ้านคนนั้นวิ่งหนีไม่คิดชีวิต ทำเอาพวกเขาขนลุกขนพองตามๆกันนะครับ เหตุการณ์นี้ บางคนก็เชื่อว่าในป่าในถ้ำแบบนี้ก็ย่อมมีเจ้าที่เจ้าทาง ว่ากันว่าโชคดี เหตุการณ์นี้ที่ไม่ถึงกับเอาชีวิต หลายๆคนเชื่อว่าถ้าหากเป็นผีหรือวิญญาณ จะต้องไม่มีเงาปรากฏ แต่คนที่เคยเจอกับตัว เช่นเหตุการณ์ของชายคนหนึ่งที่มาเลเซีย เขาว่าผีมีเงาครับ เห็นเงาใครบางคนเดินอยู่ในบ้าน เมื่อเขานะครับ ตั้งจิตสังเกตดูดีๆ ก็เห็นทั้งเงาทั้งร่าง ถ้าหากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผีก็อาจจะมีเงาก็เป็นได้นะครับ เหตุการณ์นี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้ถ่ายติดร่างลางๆ ลอยไปลอยมากลางดึก ร่างนั่นสามารถทะลุผ่านทุกสิ่ง เพื่อนๆลองสังเกตดูที่หลอนก็คือ ชาวบ้านบางคนเชื่อว่าเป็นผีกระสือครับคลิปนี้ หรือผีกูยังในภาษามาเลเซีย ไม่รู้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าหากเป็นเรื่องจริง ก็ถือได้ว่าน่ากลัวเลยทีเดียวครับคลิปนี้ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมา หวังว่าจะชอบกันนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Tak guna ingat aku takut. Alah utuh. Buat air sirap pula. Lancau.